The Walking Dead Season 11 เรื่องราวการเอาชีวิตรอดจากเชื้อซอมบี้
จากความเดิมตอนที่แล้วดาริลกับโรซิต้าถูกเซบาสเตียนบังคับให้พวกเขาเข้าไปเอาเงินในบ้านร้างที่มันเต็มไปด้วยซอมบี้ พวกเขาเกือบจะเอาตัวไม่รอด ทางด้านของพวกแม็กกี้ พวกเขาได้ช่วยเหลือคนกลุ่มหนึ่งในตึกร้างจากทหารคอมมอนเวลแอรอนยิงคาสันจนทำให้คาสันตกจากตึกและถูกซอมบี้เข้ามารุมกิน ส่วนคนที่เข้ามาโจมตีขบวนรถของคอมมอนเวลนั้นก็คือลีอา
แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับช่อง SLOTZEE ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปด้วยนะครับ
หลังจากที่คาสันถูกซอมบี้รุมกิน ตอนนี้พวกทหารคอมมอนเวลนั้นได้รับแจ้งเรื่องนี้ และพวกเขาได้เข้ามาดูยังจุดเกิดเหตุ ซึ่งตอนนี้เกรเบียลกับแอรอน พวกเขาทั้งสองกำลังถูกสอบสวนโดยแลน แอรอนกับแกเบรียลให้การว่าพวกเขานั้นมาถึงที่นี่หลังจากมีการฆ่ากัน และคนที่ฆ่าทหารคอมมอนเวลนั้นก็ได้หนีไปแล้ว แลนจึงถามแดริลว่านายคิดยังไงกับเรื่องนี้ แดริลก็บอกว่าพวกเราเร่ร่อนมานานแล้ว มันก็ไม่แปลกที่พวกเขาจะดูแลตัวเองได้ ถ้าพวกเขาบอกว่าเป็นแบบนั้น มันก็เป็นแบบนั้น แต่ถึงอย่างนั้นแลนก็ยังไม่ปักใจเชื่อทั้งสอง ตอนนี้แลนได้สั่งให้ทหารคอมมอนเวลไปตรวจสอบที่เมืองฮิลท็อป ตัดภาพมาที่เมอร์เซอร์กับปรินเซส พวกเขาเพิ่งตื่นนอนกัน แต่ในตอนนั้นเมอร์เซอร์กังวลใจอย่างมากเกี่ยวกับสิ่งที่เขาทำไป นั่นก็คือการฆ่าลูกน้องตัวเองทางด้านของยูจีนได้เชิญคอนนี่กับเคลลี่มาหาเขา เพื่อคุยเรื่องที่โรซิต้าได้เจอมา โรซิต้าอยากจะให้ทั้งสองช่วยกระจายข่าว เรื่องที่เซบาสเตียนส่งคนเข้าไปเอาเงินในบ้านร้างเป็นจำนวนมาก และคนเหล่านั้นก็ไม่รอดกลับมาสักคน พวกเขาอยากจะปิดเรื่องนี้ให้เงียบ แต่เมื่อโรซิต้านึกถึงเอเพิลหญิงที่เธอได้เจอตอนที่เข้าไปในบ้านร้างทำให้เธอไม่สามารถปิดเรื่องนี้ให้เงียบได้ หลังจากนั้นคอนนี่กับเคลลี่หยิบกระดาษที่พวกเธอได้รับออกมาและในนั้นมันก็มีชื่อเอเพิลอยู่ด้วย โรซิต้าบอกว่ารายชื่อพวกนี้มันมีมากกว่าจำนวนที่เซบาสเตียนเข้าไปในบ้านร้าง มันอาจจะเกี่ยวข้องกันก็ได้ คอนนี่บอกว่าต้องมีคนในวงในช่วยสืบเรื่องนี้ ยูจีนก็เสนอว่าเขารู้จักกับคนคนหนึ่ง ตอนนี้แครอได้รับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้กับจูดิธและอาเจ เธอพาทั้งสองเข้าโรงเรียนก่อนที่เอซิเคียวจะเข้ามาทักทาย เอซิเคียวบอกว่ามีบางอย่างอยากจะให้แครอได้ดู แต่วันนี้แครอไม่ว่าง เธอจึงขอเป็นวันอื่น หลังจากนั้นเอซิเคียวได้เข้าไปขอให้โทมิช่วยเหลือเขาเอซิเคียวบอกว่าตอนนี้เพื่อนของเขากำลังแย่และต้องการได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนเขาอยากจะให้เพื่อนของเขาได้รับเหมือนกับที่เขาได้รับทำให้ทั้งสองนั้นต้องขโมยอุปกรณ์และยาสำหรับการผ่าตัดจนสุดท้ายพวกเขาก็จับได้และในตอนนั้นเองพวกเขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากแครอที่เข้ามาประกันตัวให้พวกเขาทั้งสามรีบตรงไปยังโรงเลี้ยงสัตว์ของเอซิเคียวและที่นั่นมันก็เป็นโรงพยาบาลสนามเมื่อแครอเห็นแบบนั้นเธอถึงกับอึ้งไปเลยพวกเขาช่วยกันทำการผ่าตัดและในที่สุดการผ่าตัดช่วยเหลือคนป่วยก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ยูจีนได้เข้ามาพบกับแม็กเขาเล่าทุกอย่างให้กับแม็กฟังเพื่อที่เขาจะขอข้อมูลบางอย่างจากแม็กก่อนที่จะมีคนทำความสะอาดเข้ามายังห้องนั้นทำให้ทั้งสองนั้นต้องแยกกันหลังจากนั้นแม็กได้เข้ามาพบกับพี่ชายของเธอนั่นก็คือไมค์หรือว่ามือเซอร์นั่นเองตอนนี้เขากำลังออกกำลังกายอยู่แม็กขอให้พี่ชายของเธอช่วยเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมอร์เซอร์บอกว่าไม่อยากให้น้องสาวของเขามายุ่งกับเรื่องนี้เพราะมันจะเป็นอันตรายต่อตัวเธอแม็กก็ตอบกลับไปว่าเธออยากจะให้พี่ชายของเธอนั้นน่าเคารพเหมือนกับภาพในโปสเตอร์ หลังจากนั้นเมอร์เซอร์ได้ไปพบกับปรินเซสและอธิบายเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับปรินเซสได้ฟัง ว่าเขานั้นกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่เขาฆ่าลูกน้องของตัวเองทางด้านขบวนทหารคอมมอนเวลตอนนี้พวกเขามุ่งหน้าไปยังเมืองฮิลท็อปเมื่อพวกเขาเจอกับฝูงซอมบี้แลนจึงขอให้แอรอนกับแกเบรียลเข้าไปจัดการกับซอมบี้พวกนั้นเขาให้เหตุผลว่าพวกเราจะต้องประหยัดกระสุนทำให้แอรอนกับแกเบรียลนั้นต้องทำการฆ่าซอมบี้พวกนั้นก่อนที่จะเดินทางไปถึงเมืองฮิลท็อป แลนบอกกับแม็กกี้ว่าเขาขอเข้าไปตรวจสอบนิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้มีนักฆ่าที่สังหารทหารคอมมอนเวลหนีมาทางนี้แต่แม็กกี้ก็ไม่ยอมให้พวกเขาเข้าไปจนแดเรลนั้นต้องเข้าไปคุยกับแม็กกี้เขาขอเข้าไปตรวจสอบแค่แป๊บเดียวแดเรลขอให้แม็กกี้เชื่อใจเขาถึงแม้ว่าเธอจะไม่ไว้ใจพวกคอมมอนเวลก็ตามก่อนที่ทางฮิลท็อปจะทำการเปิดประตูให้กับทหารคอมมอนเวลได้เข้าไปตรวจสอบแลนได้เข้าไปตรวจสอบเขาพบกับรถที่จอดทิ้งไว้และในที่เกิดเหตุนั้นก็มีรอยรถอยู่ด้วยเมื่อเขาเห็นว่ารถที่จอดไว้เครื่องยนต์มันสะอาดดีและมีน้ำมันอยู่เยอะเขาจึงขอลองสตาร์ทเครื่องดูเมื่อเห็นแบบนั้นแม็กกี้ก็กังวลอย่างมากแต่เมื่อแลนสตาร์ทรถมันกลับไม่มีการตอบสนองรถยนต์สตาร์ทไม่ติดแม็กกี้จึงเข้าไปบอกว่าเธอให้เวลาถึงค่ำที่พวกทหารนั้นจะอยู่ในเมืองของเธอ หลังจากนั้นแลนได้พบกับเฮอร์เชล เขาเข้าไปแนะนำตัว พร้อมกับเอาหมวกของเฮอร์เชลมาคืน แลนบอกว่าพวกทหารพบมันที่จุดเกิดเหตุ แลนขอให้เฮอร์เชลบอกเรื่องเกี่ยวกับแม็กกี้มา แต่เฮอร์เชลไม่ยอมบอก ก่อนที่อีไลจาจะเข้ามาช่วยเหลือเฮอร์เชลเอาไว้ ตอนนี้ทหารคอมมอนเวลได้จ่อปืนไปที่อีไลจา ก่อนที่แม็กกี้จะเข้ามาพบ แลนบอกว่าเขาเป็นคนดี และบอกให้แม็กกี้ถอยไป จะไม่มีใครที่ต้องเจ็บตัว แม็กกี้เธอบอกว่าคนที่ขู่เธอและครอบครัวเธอนั้นส่วนมากตายไปหมดแล้ว จนทำให้แลนนั้นต้องสั่งทหารของเขาลดปืนลง ก่อนที่แลนจะพาพวกทหารเขากลับไป เขาบอกกับแม็กกี้ว่าน่าเสียดายที่เราเป็นมิตรกันไม่ได้ แดริลเข้ามาบอกกับแอรอนและแกเบรียลว่า พวกเราจะไม่กลับไปยังคอมมอนเวล พวกเขาบอกให้เราค้นหาต่อจนกว่าจะพบนักฆ่า แดริลบอกทั้งสองให้ระวังตัวไว้ ก่อนที่ทหารคอมมอนเวลจะเข้ามาแจ้งกับแลนว่า พวกเขาพบอะไรบางอย่าง ทางด้านของลีอาที่เธอนั้นกำลังทำความสะอาดปืนที่ขโมยมา เมื่อเธอได้ยินเสียงย่ำเท้าใกล้เธอเข้ามานั้น เธอจึงเข้าไปซ่อนตัว ทหารคอมมอนเวลได้เข้ามาตรวจสอบพื้นที่ ก่อนที่เธอจะยิงเตือนพวกนั้น แลนได้เข้ามาขอคุยกับลีอา เขาบอกว่าเขามีข้อเสนอให้กับเธอ หลังจากนั้นเธอจึงปรากฏตัว แลนได้แนะนำตัวก่อนที่เขาจะบอกว่า ผมมีงานจะจ้างคุณ เรื่องราวในตอนที่ 15 ก็ได้จบไว้เพียงเท่านี้
ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ